สวัสดีครับมื้อนี้ผมก็มาอยู่ที่สว่างแดนดินนะครับจังหวัดสกลนครครับผมมาเยี่ยมชมลูกค้าร้านตัวแทนเดี๋ยวจะพาไปเยี่ยมชมเลยครับตามเลยครับ นี่แม่พันธุ์ครับ สวัสดีครับพ่อครับผม
สวัสดีครับสวัสดีครับผม
พ่อชื่ออย่างนอกครับ
ซีหลุดครับ
ตอนนี้เลี้ยงหมูยักษ์ตัวครับพ่อ
ทึ่งเบิดนี่ก็17บ่ครับ
17นะครับผม
แม่พันธุ์ร่วมแม่พันธุ์นำ2ตัว
อืม
ตอนนี้กับหมูมันก็บ่หลายครับเพราะว่าประสบปัญหาราคามันต่ำเมื่อกี้นี้
อืมครับพ่อ
มันก็เลย
เพิ่
ได้ขาดช่วงไป
งเอาเริ่มใหม่มาครับนี่เพิ่ง
ครับ ซ้ำเริ่มใหม่ครับ
อืม
ก็เลยมีแต่หมูหน่อยเพิ่ง
นี่แต่หมูหน่อยนะครับนี่
ชุดแรกกินเบอร์หนึ่งอยู่เนี่ยอายุเดือนหนึ่งนี่5ตัว
ครับ
ตอนนี้กินเบอร์2 7ตัว
ครับ อืม
แล้วก็อยู่ฝั่งคุณที่เป็นลูกหมูของเจ้าของก็มี3ตัว
ครับ
แต่แม่พันธุ์แค่2ตัวครับกำลังจะเริ่มใหม่อยู่ แม่พันธุ์กระท้องได้ประมาณ2 เดือนครึ่งแล้ว
ตะกี้นั่นพ่อเลี้ยงหันหลายกว่านี้แม่นบ่ครับ
หลายคนนี้ครับอยู่ประมาณจัก30มี3ชุดจังซี่นะชุดละ10ตัวโดยประมาณ
ตะกี้นั่นพ่อเจอประสบปัญหาอย่างครับพ่อ
ปัญหานี่แหละครับราคานี่แหละครับ
อืม
ราคาต่ำแล้วก็คนมาจับบ่มี
ช่วงนั้นเนาะครับพ่อ
ตอนเลี้ยงว่าไงแล้วประมาณ 2-3 เดือนที่ผ่านมา
อืม อย่างนี้พ่อเลยตัดสินใจแบบว่าอยากมาเข้าโครงการหรือว่ามากินอาหารอยู่กับพวกผมนี่มีความมั่นใจมากหลายจังไหนครับ
ก็คิดว่าก็สิดีกว่าเฮาแบบเลี้ยงแบบเก่าเฮา
อืม
บ่มีความหวังมันบ่ล่ะจักเขาเจ้าสิมาจับให้บ่จับให้เฮาเลี้ยงใหญ่มาแล้วบางเทื่อเขาก็บ่มาจับให้เฮาจนหมูใหญ่ซื่อๆเปลืองหัวอาหารไปอีก
ครับ อืม
คันมีโครงการโครงเกิดมาแบบนี้เฮาก็ยังมีความหวังดีกว่าเฮาเลี้ยงแบบเก่า
ครับ มีปลายทางชัดเจนนะครับพ่อครับผม
ครับผมยังมีจุดหมายปลายทางที่มันเป็นรูปธรรมกว่า
ครับผม
ตัวเก่าที่ผ่านมา
ครับนี่ก็เป็นตัวอย่างที่แบบว่าอยู่สว่างแดนดินครับผมเพิ่นก็กินอยู่กับร้านตัวแทนครับผมอยู่ร้านสอพานิชฝากถึงพี่น้องเราเกษตรกรอยู่สว่างนะครับใครที่สนใจอยากได้หัวอาหาร หรือว่าอยากพูดคุยโครงการนะครับผมสามารถโทรหาผมได้หรือว่าสามารถไปที่ร้านสอพานิชก็ได้ครับผมเพื่อจะให้คำแนะนำครับมีตลาดปลายทางที่ชัดเจนครับผมสำหรับมื้อนี้ผมก็ขอตัวลาไปก่อนครับ